พี่ จอยส์ เป็นไงบ้าง เจ็บมากไหม
เมียฉันเป็นไงบ้าง
หมอกำลังตรวจอยู่ข้างในคุณเข้าไปดูเขาเร็ว
เจสัน
ที่รัก ไม่ต้องกลัวนะ ฉันอยู่นี่แล้วไม่ต้องกลัวโอเค คุณหมอ อาการเมียผมเป็นไงบ้าง
จากการวินิจฉัยเบื้องต้นคนไข้แค่เคล็ดขัดยอกเล็กน้อยแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วต้องอยู่ดูอาการ1 คืนนะครับ
ขอบคุณครับหมอ
คนไข้อารมณ์แปรปรวนคุณอยู่เป็นเพื่อนเขาหน่อยเพราะเราขอตัวนะครับ
หมอบอกว่าไม่เป็นอะไรฮะไม่ต้องกลัวนะ มา นี่ฉันรินน้ำให้ดื่มนะ ไม่ต้องกลัวดื่มน้ำก่อน ที่รัก เกิดอะไรขึ้นกันแน่ อยู่ดีๆทำไมถึงกลิ้งตกบันไดล่ะ
วันนี้ฉันไปช้อปปิ้งกับควีนนี่ไม่นึกว่าเดินอยู่บนบันไดจู่ๆเขาก็ผลักฉันจากข้างหลัง
เขาผลักเธออย่างนั้นเหรอ ทำไมเป็นแบบนี้
ฉันไม่รู้ พอเดินไปถึงบันไดฉันรู้สึกเหมือนมีคนผลักจากข้างหลัง
วันนี้เขานัดเธอออกมาเหรอ
เขาบอกว่าอยากไปหาซื้อเครื่องประดับก็เลยไปเป็นเพื่อนตอนแรกก็ยังดีๆอยู่เลย แต่คุยไปคุยมา เขาเริ่มพูดคำพูดแปลกๆเขาบอกว่าอิจฉาฉันมาก มีสามีอย่างคุณ จากนั้น เขาก็บอกว่าถ้ามีคนแย่งคุณไปแล้วก็ฉันจะทำยังไง ทำไมเขาถึงผลักฉันตกบันได ฉันพูดอะไรทำให้เขาหงุดหงิดหรือเปล่า หรือว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
ที่รัก อย่าคิดฟุ้งซ่าน
เขา ทำไมเขา
เดี๋ยวฉันจะถามเขาเองโอเค
อย่านะ อาจจะเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดกัน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อย่านะ
ฉันจัดการเอง ตามฉันมามีเรื่องจะคุยด้วย
นี่มีอะไร โอ๊ยคุณนี่ฉันเจ็บนะคุณทำอะไรอ่ะ
ฉันถามว่าเธอทำอะไรเธอจะบ้าเหรอ ผลักจอยส์ตกบันได เธอจงใจใช่ไหมฮะ
ฉันไม่ได้ทำนะใครว่าฉันผลักเขาตกบันได
อย่าปฏิเสธเลย
不會復原，這恨意直到死去未忘掉，描畫到盡頭全也反轉，透出背後盡力埋藏那面，於最壞那時，誰還要落？